วู้ Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันกับซีรีส์ที่ไม่ได้เห็นมานานมาในช่องเรานั่นคือซีรีส์ Footage Abyss จากทางบ้านนั่นเองนะฮะ วันนี้เนี่ยเนื่องในโอกาส Abyss ใหม่ และทีมสุด create จากอดีตคุณปันนะครับซึ่งอดีตเนี่ยคุณปันก็เคยเป็นผู้คร่ำหวอดวงการส่ง footage เข้ามาในช่องเรา และหายไปสักพักหนึ่งจนตอนนี้เนี่ยก็ได้กลับมาใน patch ล่าสุด เพราะว่าเขาอวยฟรีนะมากๆนะ <laughs> ด้วยเป้าหมายอยากจะบอกทุกคนว่า เราสามารถดองเพชรทั้ง ไอ ดี ทุกอย่างมาเปิดตัวเดียวได้และที่เหลือไม่ต้องเปิดอะไรก็ได้ ก็สามารถแบกทีมได้นั่นเองนะฮะก็คือที่เห็นทีม สี่ ตัวนี้เนี่ยมีฟรีนะเก่งตัวเดียวที่เหลือเนี่ยเป็นตัวประกอบหมดเลยนะฮะอ่าก็เอาจริงเป็นทีมที่น่าสนใจมากนะคือโทมะเซียงหลิงฟรีนะบาบาเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหนนะแล้วก็ให้ให้ดูอีกทีมหนึ่งก่อนจะได้เห็นว่าคลิปนี้จะไปเจออะไร แล้วก็อีกทีมหนึ่งของ ไอ ดี นี้เนี่ยก็จะเป็นตี้นี้นะคือโคโคมิโชกุนซิงชิวและโคเล่นั่นเอง ก็เป็นอีกทีมที่อันเนี้ยดูจะคลาสสิกกว่า แต่ก็น่าสนใจเช่นกันโดยเฉพาะเอาโคเล่มาเล่นเป็นตัวธาตุไม้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาปั้นแต่ละตัวถึงไหนยังไงบ้าง บอกเลยว่าไม่ได้ปั้นเยอะขนาดนั้นเลยนะแน่นอนว่ายกเว้นฟูรินะตัวเดียวที่ไปสุด <laughs> คือเขาอวยไงตัวอวยไงแต่นั่นแหละเขาอยากจะบอกเราว่าแค่อวยตัวเดียวก็พอแล้วอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าฟูรินะเขาจะเต็มขนาดไหนด้วยนะแล้วก็อีกตี้นึงเนี่ยจะปั้นตัวไหนบ้าง แล้วไปดู Abyss การเล่นจริงโดยเจ้าของเออไม่ใช่ Abyss ไปดู footage การเล่นจริงโดยเจ้าของไอดีกัน แต่ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play ตอนนี้เราใกล้จะ ห้าหมื่น sub มากๆ แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกด sub กันเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวครับ Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Term Game และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าทีมเขาเนี่ยปั้นยังไงกันบ้างนะฮะ ก่อนที่เราจะไปดู footage จริงกัน เริ่มจากทีมนี้ก่อนเลย โทมะเซียงหลิงฟูรินะ และบาบาร่านะ ไหนดูซิโทมะจะขนาดไหน โทมะถือ หก เอช พี นะ แล้วก็พอผู้ถือถูก heal จะได้ Energy เพิ่ม แล้วก็ Artifact เป็น สอง เลือดแค่นั้นเลย โทมะ ซี หก เป็นโทมะที่ไม่ได้มีอะไรเลยนะ นอกจากเหมือนเอามาป้ายป้ายไฟเฉยๆนะ แล้วก็เอามาเป็นตัวเสริม เสริมอะไรอะถามจริง เหมือนไม่รู้จะใส่อะไรแล้วอะเพราะจริงมีฟูรินะกับบาบาร่ามันก็ฮิวซ้อนฮิวอยู่แล้วนะ ก็ไม่แน่ใจว่าโทมะมีไว้เพื่ออะไร อาจจะมีไว้เพื่อการกระแทกก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวกลัวแบบกลัวน้ำเยอะเกิน แต่ว่าน้ำเยอะเกินก็ดีเนี่ยเซนิจะได้ติดระเหยบ่อยๆ หรือเป็นตัวป่วนปฏิกิริยาเฉยๆ หรือเป็นตัวทำให้ยืนแทงศัตรูได้ง่ายขึ้น ก็ พรสวรรค์เขาไม่ได้อัพด้วยซ้ำนะ อันนี้ก็สงสัยเหมือนกันว่ามีบทบาทอะไร เดี๋ยวอาจจะเห็นมากขึ้นในตอนเล่นจริงนะ แต่เบื้องต้นเนี่ยก็เห็นว่าอ่ะอาจจะเติมพลังงานเน้นกด burst บ่อยๆ ป้ายไฟรัวๆ เสริม damage ไฟนิดหน่อยนะฮะ อ่ะต่อไปเซียงหลิงเวลแปดสิบ ถือ The Cat ขัดห้า Artifact สี่ Emblem เซียงหลิง ซี หก นะที่พรสวรรค์ไม่ได้อัพเยอะนะก็จริงถือว่าอัพน้อยมากเลยแหละ เพราะแค่เวลหกเองแปลว่าเนี่ย เขาอัพมาแค่สามเวลเท่านั้นเองนะสามบวกสามได้หกนะ แล้วก็ stat ยี่สิบสองร้อยห้าสิบก็ ไม่ได้สูงมากเพราะเหมือนเขาไปดัน Energy Recharge ซะเยอะนะ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะอาศัยความต่อเนื่องมากกว่านะกับเซียงหลิงตัวนี้นะ
Hey, how about
อ่ะแล้วก็มาดูบาบาร่าก่อนบาบาร่าเนี่ยก็ไม่มีอะไรถือสมุดมังกรธรรมดาแล้วก็เป็นเซต buff อี เอ็ม ด้วยซ้ำ ซึ่งทีมนี้โอเคอะอย่างที่ อี เอ็ม เพิ่มเซียงหลิงก็อาจจะแรงขึ้นโทมัสจะแรงขึ้นก็อาจจะช่วยได้นะอันนี้ก็คือบาบาร่าและสุดท้ายครับฟูรินะของเจ้าของไอดีนี้นะมาดูดาบกันก่อนดีกว่า Iron Sting ขัดห้าเวลห้าสิบนะ <laughs> อันนี้เขาใช้ดาบนี้ในคลิปนะฮะก็เลยเป็นดาบที่ใส่อยู่โอ้แม่เจ้าแต่ฟูรินะเนี่ยก็ใช้ได้มั้งนะเอาจริงดาบไม่ต้อง เอช พี เอ้ยไม่ใช่ไม่ต้อง Attack เยอะก็ได้เพราะฟูรินะมันได้ damage ตาม เอช พี นั่นเองนะ แล้วก็ Artifact เป็นเซตเซตประจำตัวหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่นี่ เซตประจำตัวมันอีกเซตนี่หว่าโอ้แม่เจ้า เฮ้ย Artifact ก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่เซตที่มันบวก damage skill ท่าด้วยอ่ะใส่เซตบวก crit rate แทนนะแต่ว่าไอไอเอฟเฟกต์สองชิ้นนี่ไม่ได้ใช้เลยนะ เอ้ยเดี๋ยวนะแต่ฟรีนะ ฟูนะซีหกอาจจะอาจจะได้ใช้ก็ได้เพราะมันตีธรรมดาได้ด้วยนะอาจจะได้ใช้ก็ได้ได้ crit rate เพิ่ม สามสิบหกเปอร์เซ็นต์บวกสี่สิบสี่เป็น แปดสิบ สองร้อยนะ crit rate crit damage ใช้ได้นะ Energy Recharge เนี่ยไม่แน่ใจว่าน้อยไปหรือเปล่า แต่ว่าเล่นกับบาบาร่าแล้วก็มีตัว gem พลังงานอีกก็อาจจะพอก็ได้เดี๋ยวลองดู rotation ในการเล่นจริงแต่ว่าฟูนะซีหกเนี่ยความขี้โกงมันคือมัน heal ได้ด้วยนะสามารถ damage ไปกับ heal ไปด้วยพร้อมกันเพราะฉะนั้นก็ ไม่น่าจะต้องห่วงอะไรเลยกับตีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะแล้วแบกคนเดียวได้หรือไม่อ่ะทีนี้มาดูตีอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างดีกว่านะ ว่ามัน full ขนาดไหนไหนดูซิ ดูเหมือนที่ Hyper Bloom นะเนี่ยดีเลยผมอยากเห็นอะไรได้ใส่ Hyper Bloom เริ่มที่โคคุมิก่อนนะถือ prototype ขัดสี่ แล้วก็เซต heal นะ ซี หนึ่ง นะฮะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ตีธรรมดาหรือเปล่านะแน่นอนว่าโคคุมิก็อาจจะไม่ได้มายืนตีขนาดนั้นอยู่แล้ว โอเคแต่ว่ามีตัวนี้อย่างน้อยก็กันตายแน่นอนนะ ต่อไปไรเดนนะหนี อี เอ็ม เยอะมากเลยชัดเจนเลย เป็นหอกคิตินครอสเปียนะสาย อี เอ็ม นะสายทำ Hyper Bloom นั่นเองนะ Artifact ก็เป็นสี่ Flower of Paradise Lost โอ้โหนี่ โม damage จาก Hyper Bloom เพิ่มไปอีกนะ นี่แหละที่อยากให้ทุกคนที่มีไรเดนได้เห็นไรเดนสาย Hyper Bloom นะ ซึ่งไม่ได้มาดีลานานแล้วตัวนี้ น่าจะใกล้ๆเร็วๆนี้แหละน่าจะมานะก็เตรียมเพชรเปิดกันสำหรับใครที่ยังไม่มีหรือเพิ่งมาเล่นในช่วงหลังๆนะครับ แล้วก็ต่อไปซิงชิวนะก็เป็นดาบฟรีที่ได้จากสมาคมตกปลาของฟอนเทนนะซึ่งอันนี้ก็อัพเต็มแล้วนะ Energy Recharge เยอะเลยบวก crit rate skill ธาตุแต่ไม่แน่ใจเอาให้ซิงชิวใช้ทำไมนะเพราะว่า มันก็ไม่ได้อยากจะติด crit skill ธาตุอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะแต่ว่า อี อาร์ เยอะมากๆนะด้วยความที่ใช้ดาบนี้นะคือตัวนี้ก็บวก Energy Recharge ไอตัวเอฟเฟกต์เนี่ยก็บวกอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เวลากด skill ธาตุซึ่งซิงชิวมันก็มันก็ใช้ได้อยู่ทำให้ตรงเนี้ยทะลุเกือบเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตัว อี อาร์ นะ ก็คือไม่เน้นเลยเลยกะเน้นเน้นแบบรีทีอย่างเดียว แล้วก็โอเค ซี หก เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือซิงชิวนะ และตัวสุดท้าย คอนเล่นะ คอนเล่ถือฟาโบช่วยดีพลังงานอีก โอ้โห ตีนี้พลังงานต่อเนื่องมากแน่นอน ใส่เซตสี่ดิบูดนะลดต้านไม้มอนนะ อันนี้เข้าใจว่ามันน่าจะทำให้มอนโดน Hyper Bloom แรงขึ้นด้วยนะ เพราะ Hyper Bloom มันเป็น damage ธาตุไม้นะ คิดว่าอย่างนั้นนะ และเป็นคอนเล่ ซี หก ด้วยนะ buff อี เอ็ม ได้อีก โอ้โห สนุกสนานแน่นอน คือเจ้าของไอดีเนี่ยตั้งใจให้มันดูเป็น footage ที่ low budget นิดหน่อย เขาก็เลยจงใจเอาอาวุธที่เป็นอาวุธ craft อาวุธสี่ดาว อาวุธฟรีพวกเนี้ยเข้ามาใส่นะครับเนี่ยสังเกตพวกอาวุธนะ จะเป็นอาวุธสายถูกๆหมดเลย แล้วก็อย่างในฮิดะเนี่ยไอดีนี้ก็มีแต่เขาไม่ใช้นะ ก็คือใช้คอเล่แทน เอาจริงถ้าในฮิดะมาเนี่ยมันจะเป็นการอัปเกรดแบบโดยตรงเลย คือเอามาแทนได้เลยนะตีนี้นะ แต่ว่าเพื่อเพิ่มความยากก็เลยใช้คอเล่แทนนั่นเองครับ อ่ะ นี่ก็คือ แปด ตัวที่เราจะได้เห็นใน footage ของ Abyss รอบนี้นะ ว่าแล้วก็มาดู footage Abyss โดยเจ้าของไอดีกันเลยดีกว่าครับ ไปดูกันเลย ตี Hyper Bloom โคโคมิซิงชิวไรเดนคอเล่ขึ้นก่อนฝั่งบนนะ มาดูกันว่าเป็นไงบ้าง มาถึงครับป้ายน้ำรัวๆนะซิงชิวโคโคมิออกมาพร้อมกัน แป๊บเดียว Abyss Mage โล่หายไปเลย เอาไรเดนมาอีต่อแล้วคอเล่เปิดไม้แปะมอนนะ Hyper Bloom เริ่มมาแล้วเปาะแปะเปาะแปะเมล็ดพันธุ์เปาะแปะ Abyss Mage ล้มทันทีนะฮะ พยายามสังเกตเลขอยู่ว่า Hyper Bloom มันทีละเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> หันหลังกลับไปซิโอเคหันหลังกลับไปแล้วนะฮะ เจอกับมายักษ์สองตัวโคโคมิมีการยืนรอให้แวบมานิดนึง และนี่แปะต่อนะซิงชิว เปิด burst ไรเดนอีแต่ไม่ฟันนะฮะ ฟันไปก็ได้ค่านะ เพราะว่าน่าจะเบาหวิวคอเล่ออกมาแล้วแปะไม้ต่อนะนี่เอาคอเล่เป็นตัวแปะไม้หลัก โคโคมิเปิด burst เปิดแมงกะพรุนยืนตีไปเมล็ดพันธุ์ออกมาเปี้ยงประมาณทีละสามหมื่นกว่านะเมื่อกี้นะเท่าที่เห็นนะ ห้าตัวไปแล้วเป็น wave สุดท้ายแล้วผมเดียวเอง ทีนี้เจอมอนเมล็ดพันธุ์นะแปลงร่างสีเขียวยิงรัวๆนะไอมอนตัวนี้แบบเถื่อนมากนะ damage มันแรงใช้เล่นนะแต่ว่านี่เลยไม่มีใครเลือดทั้งนั้นนะนี่ยืนแทงไปเลยมีแมงกะพรุนอยู่ไรเดนป้ายไฟฟ้าต่อโคมิมายืนยิงและกด burst ไปนะ นี่เลยยืนยิงต่อให้ประบลูมเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างสามตัวนี้มันอยู่ในวงของโคเล่พอดีเลยนะอ้าวไม้หมดไม้หมดแปะไม้หน่อยไหม ยังไม่ตายนะตัวนี้ต้องวิ่งมาหาอีกตัวหนึ่งยังคงห้าทับแปดอยู่ซิงชิวเปิด burst ใหม่ไรเดนอีและสลับมาคอเล่ปาบูมแมลงวิ่งออกมาและเปิด Q นะนี่ skill นี้สำคัญมากนะเหมือนต้องให้โดนหลายๆตัวหน่อย โคโคมิเปิด burst ต่อไม่มีใครเลื่อนรถทั้งนั้นนะเป็นตี้สุดยอดนักแทงนะฮะตรงนี้เอามอนเริ่มตายแล้วเฮ้ยแล้วเอ้ยไอตัว mage ไฟตายไปแล้วเหมือนกันเหรอโอ้เมื่อกี้เขาเล่นแบบเอาไอ้เน้นตัวไฟก่อนป้ายน้ำใส่มันก่อนนะไม่ได้เน้นอีกสองตัวนั่นเองนะ มาถึงอีกตี้หนึ่งเอามาฟูรินะเปิด burst เสียงหลิง burst บาบาร่าออกมายืนทำอะไรอะ ตีหนึ่งทีเหรอเหมือนเอามา buff สมุดมังกรเฉยๆนะแล้วก็นิวโอ้โหฟูรินะซีหกตีแป๊บเดียวโอ้โห ว่าฟูรินะซีหกตีกับเสียงหลิงอย่างมันเฮ้ย
元気
อะไรวะ บอสหายไปครึ่งหลอดแล้วนะฮะแป๊บเดียวเอง บอสหายไปไม่เป็นไรนะไม่มีธาตุไฟฟ้ามา ยืนรอโผล่ใหม่เลย แล้วก็ฟูรินะซีหกคือไม่ต้องมีตัวฮิวก็ได้มั้งเนี่ยแต่มีทั้งบาบาร่าทั้งโทมาเลยยืนแทงหมดนะอุ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นเลขสองแสนมาเนี่ยเฮ้ย เลขน้ำสองแสนแปดคืออะไร What อย่าบอกนะมันมันเหมือนเอา มันเหมือนเอา ผมรู้แล้วเหมือนเขาเอาไฟมาแปะรัวๆให้น้ำมันเป็นตัวทำระเหยแทนถูกไหม อันนี้คือเหตุผลที่มีโทมะใช่ไหม ใช่น่าจะใช่นะจะได้แปะไฟรัวๆไงผมติดอยู่ตี้นั้นเอาเดี๋ยวตี้นี้ไงนะผมหมดไป wave นึงแล้ว Hyper Bloom แบบมันมากหายไปหนึ่ง wave อย่างไว ผมผมมียืนยิงต่อนะตรงนี้ บอกค่อยๆสังเกตค่อยๆเดินตีนะเจ้าของไอดีบอกว่าจะพยายามไม่ให้ combo มันครบจะได้ไม่ติด ซี หนึ่ง เดี๋ยวมันดูโกงไป <laughs> ไม่ถึงโคโคมิ ซี หนึ่ง อะนะจะได้ไม่มี damage เพิ่มเติมออกมานะเดี๋ยววิ่งมาพยายามเอามารวมๆกัน จะได้เปิดคอเล่โดนทีเดียวตี้นี้เล่นง่ายนะตี้นี้เป็นตี้แบบ จะบอกว่า budget ไหมก็ก็ใช่นะโคโคมิก็ ซี ศูนย์ เลเดน ซี ศูนย์ ก็เล่นตีนี้ได้นะ ซิงชิวทุกไอดีน่าจะมีอะคอเล่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเดินเดินตีตีไปชิวๆ แล้วก็ลากมันมามอนเหลือตัวเดียวนะเดี๋ยวต้องรีบรีบให้ตายเปิดเป็นกระพูนเตะน้ำรี cooldown มาเอ้านี่เปิดดาบเปิดตา เอารีบตายไปสิไม่ตายสักทีตัวนั้นเอาตายแล้วสามหมื่นสามนะ Hyper Bloom รอบนี้นะ wave สุดท้ายมาแล้วมาแล้ว Hyper Bloom มาแล้วไปยังไปยังปังเปียงปัง สามหมื่นสี่นะ ไม่เบานะสามหมื่นสี่แบบรัวๆทีๆนะทีละสองสามเม็ดนะฮะ ตรงนี้พยายามเน้นตัวใหญ่ก่อนด้วยนะฮะเอาโคโคมิมารับทุกอย่างโคโคมิรับทุกสิ่ง ซิงชิวเตะน้ำมาแล้วก็ไม่กดดาบด้วยนะ Hyper Bloom มาอีกดอกหนึ่งเอาละเหลือตัวเดียวแล้วทำไมมันเร็วจังวะ เฮ้ยเร็วมากเลยตี้เนี่ย แล้วตี้นี้ก็เร็วเร็วสองฝั่งเลยนะ ไม่แล้วซัดบอยอีกแล้ว มาเปิดโล่โทมะฟรีนะฟาดฟาดฟาด แต่ฟรีนะฟาดเมื่อกี้ทีละประมาณหมื่นหกเห็นเลขสามหมื่นกว่าด้วย อ่ะยังยังไม่ดูแดงมากตอนนี้อยู่อยู่ในช่วง set up ช่วง set up รอ burst รอ burst ฟูรินะ มาแล้วมาแล้วโทมะมาแล้ว burst แล้ว เสียงหลิง burst แล้วหอกมาแล้วฟรีนะครับกด burst เช่นกัน buff damage ขั้นสุดและตีบาบาร่าออกมา buff attack อีกฟรีนะกลับมาแสนเจ็ดนั่นเองนะจังหวะกลับมานะสองแสนสี่นะเมื่อกี้ โอ้โห หายดิจะไปเหลืออะไร โอ้โหหัวจัด จังหวะมันกดจังหวะกดไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกอะไรเปลี่ยนร่างมันมี damage ออกมานะอย่างแรงนะแล้วแล้วเอาเขาเล่นเอาธาตุไฟมาแปะเพื่อให้จังหวะเปลี่ยนร่างมันระเบิดน่าจะติดระเหยอะ แรงหนักมาก ตรงนี้โอ้โหแพ็คมอนเก่งมากโอ้โหวิ่งมาหาตัวปืนสองตัวแล้วซามูไรพุ่งตามมาแบบเป๊ะๆนะฮะแล้วเขาเล่แปะไม้หมู่ Hyper Bloom กระจายอือหือโอ้โหตำแหน่งเขาดีนะเห็นว่ามันคือเทคนิคนะแบบวิ่งรีบพุ่งมาทีนี้ก่อนให้มอนมารวมกันพอดีเป๊ะเลยเพราะตี้เนี่ยถ้ามอนไม่อยู่ใกล้กันนะบางที damage มันต้องแบบมานั่งเซตแยกกันมันจะเล่นยากนะ อันนี้คือฝีมือคนเล่นด้วยนั่นเองนะฮะ อ่ามา ลากซามูไรมาสองตัวเอาโคเล่ออกมา Hyper Bloom ทีเดียวเนี่ยโอ้โหคือแปะน้ำไฟฟ้าก่อนผมเยอะๆหน่อยแล้วก็ค่อยเมล็ดพันธุ์ออกทีเดียวพุ่งๆไปมอนหายเลยนะ แล้วตรงนี้สองตัวสุดท้ายนะสองตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเอาตัวน้ำมานอนนี่น่ารำคาญมากเพราะว่าไอ้เกจไฟมันค่อนข้างหนานะ แต่ว่าตอนนี้เอาตัวน้ำมาสองตัวซิงชิวโคโคมิไม่น่ามีปัญหาอ่านี่ damage ก๊อกแรกก่อนนะ คอเล่ออกมาเหมือนเดิมเปิดบูมแมลงแล้วก็กลาง burst ใส่ลากมาข้างกันพอดีสองตัวแบบนี้ Hyper Bloom อัดไปโคโคมิ ออกมายืนได้ต่อนะโคคุมิยืนได้เป็นอะไรที่ปลอดภัยมากนะ แหมผมนึกถึงสมัยโคคุมิออกมาใหม่ๆที่เราขยี้นางซะเยอะเลย เก่งมากเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้เก่งจริงเก่งแบบโอ้ my god เนี่ยโอ้โหตัวแรกแป๊บเดียวไอ้หลอดไฟจะหมดแล้วเอาไรเดนมาช่วยป่าด้วยนะนี่เป็นครั้งแรกมันที่ไรเดนกด burst นะ เอามาช่วยลดเกจได้นะฮะไอ้ไอ้ดาบไรเดนนี่ลดลดดีมากนะลดเกจธาตุอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ธาตุสายฟ้านะ ชิงเชียวป้ารัวๆมีแมงกะพรุนมีโคคุมิยืนตีแป๊บเดียวจริงๆนะฮะ แป๊บเดียวจริงๆมาถึงบอสห้องสุดท้ายบอสตัวนี้จะมีคนตายหรือเปล่ามาดูกันนี่ฟรีนะเปลี่ยนร่างก่อน ซัดเริ่มซัดโอ้โหเมื่อกี้เห็นเลขสี่หมื่นแต่ฟรีนะเลือดเยอะมากนะก็ดูจะแทงได้นะเนี่ยสังเกตตอนเปลี่ยนร่างมันจะมี damage ธาตุน้ำออกเห็นไหม หลักหมื่นบ้างเมื่อกี้หมื่นไม่คีสามหมื่นคีอาจจะประมาณนั้นนะแล้วโอ้โหฟรีนะเกือบตายนะฟรีนะเกือบตายนะไอ้บอสห้องนี้แรงจริง ต้องระวังนี่นี่ถอยก่อนถอยก่อนนะฮะ แล้วค่อยเข้าไปใหม่ อ่ะมีการแบบรอรออะไรเนี่ยนี่นี่รอมันมารวมกันว่าอุ้ยโดนมีมี wave มานะ เอาแล้วบาบาร่ามาแล้ว แล้วก็โทมาก่อนนะปึ๊บ burst ไปเซียงหลิงวางหมีเปิด burst เรียบร้อยฟรีนะมาแล้วและกด burst เช่นกันมาแล้วมาแล้วเนี่ยจะแรงแล้วทีเนี้ยหลังกด burst นี่แหละ นี่นี่แสนหนึ่งเรียบร้อยเนี่ยกดเปลี่ยนร่างระเบิดเปลี่ยนร่างระเบิดสามแสนสองสามแสนหกนะฮะ เฮ้ยสุดยอดอ่ะตี้นี้แบบเจ๋งจัดโอ้โห นี่แหละนะตัวอวยตัวเดียวนะก็สามารถแรงเวอร์วังได้นั่นเองนะฮะ
ลงจังหวะเพลงพอดีด้วย
ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าค่อนข้างชิลเลยนะตีด้านบนก็โคตรเก่งนะไม่มีวันตายแถม damage แรงมากๆนะเคลียร์ไวตลอดส่วนที่ด้านล่างเนี่ยก็แทงสุดๆเหมือนกันนะสู้บอสโคตรชิลนะ <laughs> ก็เป็นทางเลือกแล้วกันในการไปลองไปลองจัดตี้ลองบิดกันแล้วก็เป็นไอเดียเผื่อใครที่อยากจะเปิดฟรีนะซีสูงๆเนี่ยว่าจริงไม่ต้องคิดมากเรื่องทีมมันก็ได้นะก็ใส่ใส่ไปเหอะนะใส่แบบตัวไฟตัวน้ำไปแบบดีนี้ก็ได้นะฟรีนะ ซี หก เนี่ยก็โอ้โห damage ค่อนข้างหนักและตี้เนี่ยเลือดไม่ลดเลยแทงได้ทุกอย่างเลยนะสนุกมากๆเลย โอเคก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ footage จากคุณปันปันอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ใครอยากจะมีซีรีส์แบบนี้เป็นของตัวเองเนี่ยก็สามารถส่ง footage มาหลังไมค์ได้นะแต่ว่าส่งทีมมา คิว ซี ก่อนนะคืออยากได้ทีมที่มันค่อนข้าง create หน่อยหรือการปั้นตัวละครที่ปกติเขาไม่ปั้นกันอะไรเงี้ยถ้าส่งมาเนี่ยก็มีสิทธิ์ผ่านเยอะเลยแล้วก็ใครที่อยากได้รีวิวดีหรือขิงกันดีช่วงนี้ก็สามารถสมัครสมาชิกช่องระดับเกลือเสริมดินเข้ามาได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้ขอบคุณที่ติดตามคอนเทนต์ช่อง Lakoi Play มาตลอดนะครับแล้วก็วันนี้ลาก่อนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย